ไม่นะครับตัดต่อต่อกัน ขอโทษนะ ข้าพเจ้า ขอกราบลาอุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากข้าพเจ้า ล่วงเกิน พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ก่อนหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ขอให้ พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่หลานด้วย เมื่อกราบลา อุปสมบท ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ พี่ป้าน้าอาทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมด้วยเถิดสาธุพร้อมกันเลยครับ กราบลาหนึ่งครั้ง
อ่าชุดหนึ่ง
อ่ะขอเชิญนะครับอีกห้าท่านนะครับ จับอะไรนะครับท่าน อีกห้าท่านนะครับขอเชิญเลยนะครับ
ไอ้ไอ้นั่นมาถือพานให้คนแล้ว
เอาไหนไหนไหน ตัดของสามครั้ง เอาไหน ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนได้ตัดเยอะๆเลย ตัดเยอะๆไปเออนั่นแหละ
ถือพานนี่ถือพานสามครั้ง ตัดผมหน้าสามครั้งนะครับ
ตัดเลยตัดไม่ต้องกลัวหมด ไม่ต้องตัดกลัวจะหมดเลยนะ ข้างหน้ามันก็ได้เออ
นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับตัดผมนาคด้วยกันนะครับ